โอ้ยแม่กินทอดคักเนาะพอตามแจอยขึ้นไปบมิษัทโรงเรียนมานักอ่ะก็ใช่ก็ย่างใช่มันมาทำปลาปลาย่างนี่ก็อนไโอ้ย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  ไ้ชดดีใจฮะหนดหนเว้ยเนาะเราชดหน้้วหาเราตามมาได้หาเลนจะดุดแทะกินหอดเฮ้ยอมอดหินอดวะกินหอดพอวะทหาเลยพ่อเเดียบอ หอมแท้เลยหอมแท้ตรงขึ้นต่อยแท้ีิบไหน่ยนเขาไม่ได้กินข้าวเขาไม่ได้กินข้าวว่ะเขาไม่ได้กินนมขึ้หมูสิก็มากินนมมามากินนมอ่ะไหนยังมาจ้ะมากระแทบกระแบได้กินข้าวกับแจ้วได้นี่นะมีอะไรกินอยู่กำลังกินหนึ่งขา้าวอุ่นข้าวเย็นนะอุ่ขนข้าวเย็นตำแจ้วนะต้มไข่ได้กินต้มไข่ก็ได้อ่กินยังสิ่งไข่กินหลายลาย กินได้ไรตี้ตเม้ขาโทษเไพหลายเลยต้นเม็ดตี้ด้ยวันีเนาะพ่อมาดุพ่อ้าของเข้มบพ่อเลเจ้าอมเข็บพเลยเ็ดใช่มนตตัวน้อยโอ้ย อาน้อย่สบายดีกันยงเน่เหื่อยเลยโอ้ยเหื่อินกับแงเลเหื่ยน้องยิ้มบวขึ้นอีแค่ไปูไปนะเน่ให้นะาชนะบขึ้นมือกับบขึ้นปันได้มือกันเลยูชิญไปนะ่น่ให้ได้ยิงพ่อยิ่งอันแหนอะ เ่เ็นแบนาจองเขชนมขา่เาจเนเนี่ยอ้าเห็ดแบคดอเจ้าเห็ดอย่งนีคือตาาเบอรเห็ดคือเขามบุ้งหงุดหงดเห็นอย่าเงินย่อเมือนกันจะจอมกันบ่แต่เพิ่งมาบ้ีดปเห็เป็นเช็ดรวยแท้สบเจ๊ชดิ๊หจ๊ชดพูบันเห็ดได้ก็ได้พูบนได้เหมนกาขาดทุน นีไปได้หน่อยผู้เป็นผู้ปูปังก็ปังผู้ปูปังกับเทศบาลแล้วมีน่าจะทงนไปจำน้องไหมเน่าทงเดียวน้าเจ้าหันอ่ะนคือชีวิตหลงนานคนีนอยนี่เห็นบุลูกนาไหเห็นบัาเห็นบเบงบนเบ็ดอบนหรอดีเด้อ

นี่่ึงเงินมองเหนึ่งเยู่ไป้างนอกก็ไม่ซื้อย่างมาเลยพีน้องลก็ตกใจเลยเงินบวมบีเงินบวมี้เบิเสเบิกซื้ออ่านี้มาเนี้มีเยอะว่าบมีกันเลยนะเดือนสี่บพันกี่ประมาณอยู่จังหวัดสี่พันกี่หน่วหประมาณแปดเก้าบาทแปดเก้าบาทเี้ยแปดเก้าบาทนี่ได้ในก่า่ะเนาะออ พ่อพี่พ่อพี่ประาเพ่อพี่ประามเอนว่าซื้อคตเราหลักเดียจิบยาเก็บผักเอเด็ดผักให้ทถเฮือนกันมาลวกเลยโอ้เดนย่าโเดตอดทุไปละอืมอืมเจี๋เดี๋ยวไปนี่อยู่นี่กินกันไปเก็บผักก่อนนี่มันกระแทบเป็นเลขแฉ่บถึงมีแมงดาตัวหนึ่งเลย

ไม่ได้กินเป้งเป้งเขียดได้ปีนี่เห็นได้กบทำไมผงบานที่งเลยอะไน้เขาหิ้งนะเขียดบ่อเขียดบ่มันมีทางนี้มีแต่ทางหลังเห็นเด็ดเด็ดวานนี่แหละมันเปนตัวทีนางทางทางนั้นทางในมันบ่อเทิงเทิงูนบ่เทิงบ่อน้าหนุช้ากันงบไปพปนนช้ากันละหาพักต้่มตาลงเลย ากินยาไปสิเด็กน้อยมกินยาปูปาหน้าหน้ามันก็อยากเนาะเลยน้่นบุ้มมีเงินถามหาลงดีนะลงนีแล้วมาได้เน้วเนาะปลาเลยลุงนีบอกมนก็เ่กินไล้วลงดีนะวางน้นลงหัวจะลูกเอ้ยพราะลูกตามลังเนี่ฮะน่ะลูกเหมืนกใชาแเมนเนาะเฮ้ย เออ ừ phần ถูก chả mình đang อาจารย์อะ nó nụm อยู่เถิงพุ่น nhấn oh. à? được thì nhấn nè mình mình thua được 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 cả nè đấy là hả ừ được rồi phò phung phò quá được cái phung phò đây được cái <laughs> phung chôn phò quá được này sẽ phá hả Này sẽ phá này ฮัลโหลฮัเดียเค่อยเก็บดจะเก็บบ่ประตูมีเกาะบ่าพอยู่มาพอแล้วพอแล้วมั่งพอแล้วมั่งอ่รได้แล้วมั่งการเขียดในในเดินปีงบ่ เอวัน oh, ้ใเกิดบอสอะโอ้นี่เกิดแล้วเมอนจ้าลยเน่เก uh ิดนะตดัเดูลไหมพ่าเกิดนี่พอวันไเขาเลยพอได้หันกันเลยสองคนพักลูกไปกินพี่น้องเลยวันนี country, ้เน่ยวันน้อบนี้อันว่าเห็ดหัวเห็ดเต้พงกระพ่ร้อสบายเนี่

แค่ไหนพอโอ้โหเเมันกินทอดคักเนาะพอตามเชี่ยยขึ dad, <Tu> ้นไปม่ใช้ผมเล่นมานานอ๋อใเล่นบก็ใช่ก็จกางใช่มันมาทำมัปลาปลาย่างนี่ก่อนนะโอ้ยวายไม่เห็นไหมลงไหมลงมัหนไทอดพอแห้งปะ เออเ่เข้างไหน่ปะเขาจะจะใช้เจ้าประด็กเจ้ากับะใช้เนี่ยกินเนี่กินวุ้ลูกมันน่อหเปล่าใช่กัย่าใช่เนาะเด่นเด้นเต่นเดนก็ได้เสียสมนี่ก็ได้น้ำบ่มีหเลยบ่บ่หมีหเดูสิเดี๋ยวขึ้นตามมักทัวตามมักแตงกินเล Kai tông hết rồi. Niang nèo hết rồi. Hông Không phải đâu xì, tì rơ lẹt. đâu Men. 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 Ăn Men. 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 Men không có cả bò này ừ, một... ah? có gì đấy Cứ bật gì đấy không có gì đấy chứ không có gì đấy cái không có gì <laughs> không có gì đấy chứ không có gì đấy chứ không có gì đấy chứ không đấy này, không có gì đấy chứ không có gì đấy chứ cái có gì đấy chứ không có gì đấy chứ không có đấy cắn ลกมาก็บ้ an ันไปดมกันนะส่วนพ่ออันว่าพ่อคือผูมีรถอันคือพอนงยุริพนเอ้ยเบลตอูกยังไงบ้างฮะอลูยังไงบ้างบอกว่ามันหางมินบุกเองได้ีคนเดยวตวเดียวดยตัเอง่บุกเอง นี่อาแต่กะนนยโอ้ยคอยสู้ไปนั่นละเนาะวาสนามีกดีจะมีน้ำมูลนะรถดกระนั้มีว่าเดีดี๋วสูต่อไปท่อดีใจพี่ลงมาเลให้กำลังใจพอรึเป่ท่อท่อสิเดี๋ยวใช้ประเดกหลายเฮ้ยเนาะนั่นก็ปลานี่กปลานั่นก็เค็มแห้งเดี๋ยนอนนี่อกช้ากะ ต้มไข่ขึ้นเหมือนอาจารย์เด้นปลาปลาหนูดปลาเข้มแน่นปลาทูเข้มฮะถอยไอยยังถอยใช่ไหมเด็กบอกินเนาได้บอกินยังไม่ได้กินเลยอันนี้ไ้ นาวะ้นาวาวเนาววตุ้นาวเอยกินอยู่เนาะโอ้ยกินเนอุเนาวนัวนัวบ่อยนาวหอมบ่ได้ไรอืมอืมนี่ถ้วยใส่ไหมน่ะตักได้เดี๋ยวเราต้มไข่ต้มยังเนียวก่อนตุ้มจิ้ทอดตุ้มกันบันนี้ฮะ

我晒不着太阳的。嗯。 ดีดิบอเลาะล่ะกะบอเ้ยแ้ฉีดพักยคอยเห็ <c oughs> อนอะไรคอยฉีดกรเดกไหรอฮึแม่ตงหาคอ

ว่าท่าทิไว้ก็ตายเฮ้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 ย้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเเฮยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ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 ้ยเ Đây năm nhìn coi ฉว่าสี่จะเป็นมือคนขนุญาเานะกนี่อมมา่ปเล่เกอนนี่มือหอป่ะป่ะโอ้ยมักไปมักมันนองใส่เน้อที่สีคังบ่ข้อมือมัะได้ือไมนไ่้เนาะเดี๋ยว นั okay. so ่งนั <invoke> ่ง <efendim> น <inaudible> ั่งแบบเอใคเหรอเ้ยนี่นี่นัน่นั่เ้นั่ไน่่อกะเอนดปะอ้ห่ยกไหมขนา่ตุ่าู่าดกฮะอยูมัทอดทอดอดทอดทอดอเ้ยบอ่ฟุอร่างไม่ดี้เนี่ อเต็มว่าเสือหนดโอ้ยนม่้องไอันน้นอเนี่ยนอโแเปลี่ยนเสือลเดี๋ยวพเปลี่ยนเสือไหมเปลี่ยนเสือไหมแ้รเนี่นเปือกะแล่มีเปลียนหาไม่เปียนหมีขาวแรกก่นเนาะแม่ริงข่าวจกินข่าว่าหนบอก

ยังพอประเดประเดกยังมุทรอประเดดยาอย่ทำว่าแบบนี้เนี่ยเอาหัวห <S S 1> <Credit> ัโหโอ้โหโอ้หแม่หมตั้หายนห้หเด้อหมหัหมเด้อเอานเดียวไลหยังค่ะไ้่ยัง มีม่นี่เ่ะเกียบกว่าี้ไดอะอ่ะชอตก่านาดีเนาะอ้นนไอย่างโง่ดิดมเมนัดขี้ไปดูมีเมนักขี้ไปดูแบบอ่ะ,อะได้ดนบอกแม่เกลือใช่เลยข่าใช่แลจะเอาวาดีเช็ตทุทกแล้วขด

เี๋ยงอนแค่ปากกายคิดเป็นเดือนนได้บ่กเป็นบุหเป็นเงินมู่มามีสิ่เกน่ายงดะหน่าแม่หาร้องไหมเคยบอเคยพ่อละ Những tiệm buông nữa, đụng tiệm Em nữa buông nó mọi buông mọi làm buông buông mọi người mọi Ok Hơi người mọi tí mọi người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  mọi nhôm mọi người ừ. เมื่อวาจ้งอ่านหน้าไมหมล่ะอ่านมได้ข้าวไผ่เก็บน้ำชามเปนแหละเต็มแซบปะแซบเนาะมันกินเองเป็นตาตุ้ยแต่พี่ห็นเป็นตุ้ยย่ไส่ตุยย้ย Niên giải ừ, như thế này. Stop hại này. cái thi Một thay Một mưa. Cắt mưa. Một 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 nó Một mưa. Một Nó Một mưa. Một mưa. Một ได้เปลี่ยนใหม่อะได้อ่าน้อนใหม่เพราะนจิเกตำเจวกระสีเบรกจิ้มเราต้องจำเป็นต้องซื้องนะข้าวในเลยประเทศกิญกิสัเนาะมอย่างค่ะอย่างนี้กดจิจ

กด้บบนี้เอ้ยเฮ้ยเอาบนั้นใชหนง้นง้นก่าดีว่าลาผมีกับผมนี้ดีเลยพี่ต้องนทองเลย

โอเคชนะอ๋อสลดเจ้าพ <author> ี okay, okay. ่น okay, okay, okay. ้องเด้อโอเคโอเคอภัพอห็นอภัพมอัเห็นไ่มม่เห็นไหนบอกโอเคสบาดีประุงกันสสวัยดีปะุงมโโดโอเคลาประุงไปก่อนเด้ออ่ะอุปกรนิ้มหนะอสบาดี